ไดโนธีเรียมมาจากรากศัพท์ภาษากรีกโบราณที่แปลว่าสัตว์ร้าย ซึ่งดูจะขัดแย้งกับความเป็นจริง มันเป็นช้างยักษ์จากยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตอยู่ในช่วงไมโอซีนตอนกลางถึงไพลสโตซีนตอนต้น โดยมีช่วงขาที่ยาวกว่าช้างปัจจุบัน หน้าผากแบน ลำตัวสั้น และที่สะดุดตาที่สุดคือ งาที่ยื่นออกมาจากกราม และโค้งงอเข้าด้านในอย่างแปลกประหลาดพวกมันอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นป่า และใช้งาที่โค้งลงทำหน้าที่เหมือนรถตักที่เกี่ยวลงไปดึงกิ่งก้านของต้นไม้ หรือขุดลงไปในดินเพื่อดึงรากและหัวของพืชต่างๆขึ้นมากิน ไดโนธีเรียมไม่ได้เป็นบรรพบุรุษโดยตรงของช้างในปัจจุบัน โดยสาเหตุที่สูญพันธุ์เพราะสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลง และถูกมนุษย์ยุคแรกล่าเป็นอาหาร ซึ่งฟอสซิลของมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับนิทานโบราณมากมาย เกี่ยวกับสัตว์ประหลาดยักษ์ที่เหยียบย่างไปมาบนโลกในยุคอดีตกาล